โอเคเดอมือนี่สิมาพารณนาการเตงนตัวของหลานชายคอยเบึ่งแล้วเนี่ยเสื้อนี่กระเข้าในเนาะแบบเออแลวบันีึสิสิขออญ,ญาติสารยายจากสิ่งที่เห็นด้วยสภาพนี่ไม่เป็นจิ๊เมกี้เด็กน้อยแบบหัวโปืงแบบไล่เดี่ยวสาแบบไล่เดียงสาแล้วแบบแบบแบบ ไลท์ถึงสาและออนตัวตโลกแบบนี้นะแบบเฮ้ยเจ้ากำลังอธิบายเราได้คันแบบเดี๋ยว<ๆ>เดี๋ยวฟังก่อนแม่ฟังก่อนอันนี้อันน,น,นี้อันนี้มันตรงกับข้างของคนเป็นจริงบ้างค่ะอันนี้กลัวสรารย้ายการแต่งตัวอ,อ,อ,อ่ะยืนดูยืนดูยืนดูกูเข้ามากูกระตุกใหญ่สูงแบบสุภาพเกินไปมุ้ยแบบเออยจากั่นเลยเมื่อกี้แบบคล้ายๆคือแบบโนเมื่อกี้คล้ายๆคือแบบ อ่าอคันคันคันหัดดาาขึ้นไปน้อยนึงเลยเราจะไม่เลยเม่กี้แบบกูจื้อเลยอาจารย์สุกันอาจารย์สุกันที่แบบเสือเข่าในตลอดแล้วแบบดึงดึงหัวสรงขึ้นไปสูงสูงหัวสรงขึ้นไปสูงสูงแล้วแบบหัดดาหน้อยนึงเอ่คือพราะว่าโตเนี้ยมันเข้ากับทรงผมตัวมากเลยพอโตเนี้ยเออเป็นแบบเออแบบนั้นเลยแบบนี่นี้นี่นีนี้แบบ เด็กน like ้อยหัวโปกแบบโบฮูอ oh. ินโหนอินเนไล่เดียงสาผสมโงนนิดหน่อยสินะเออแบบเป็นคนออนตละกสินะใช่ดิเออแต่เพราะว่ามันคัดกับคนเป็นจริงไงเอาออกไหมเอาอกไหมบ้แหเมื่อกี้เพราะว่าสีหน้าและแววตามันบอกไปกับการแต่งตัวไงแต่มันเขายุกับสรงผมหะมันหมายความ หน้าตามันไทอ่ะโอเคผมให้ยาสีชมพูกูบอกเลยสีดากูงงงอะนะ